อร่อยไหม กินให้หมดเลยนะกินให้หมดก่อนแปรงฟันนะ กินให้หมดเลย
เก็บให้หนูหน่อยแต่ง
ฮะ
เก็บให้หนูหน่อย
เก็บอะไรอ่ะลูก
เก็บให้หนูหน่อย
อ๋อ เอาไม่หมดเลย พอแล้วเหรอคะ ล้างล้างมือก่อนไหม กินให้หมดก่อน ไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อมันมันต้องมีห่อหนูไม่ชอบห่อเหรอ เออเอากินกิน อ๋อ เนี่ยกล้องยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
ก็มีเนี่ย
กล้องอยู่นู่น
ใหญ่มาก
ใหญ่มากหนูชอบกิน กินเลยค่ะถ้าหนูชอบกินยายเอาใส่ถ้วยให้มา ยายใส่ถ้วยให้หนูดีกว่า มันจะได้ไม่เปื้อนระวังนะเนี่ยเปื้อนนะน่ะ เดี๋ยวนะ กินเลยถ้ากินได้ มา นั่งกินตรงนี้ดีไหม จะได้ไม่เปื้อน
อืม
ไปกินตรงโน้นเหรอเดี๋ยวถ้าไปกินตรงโน้นหนูอย่าหยิบเยอะนะ มาล้างเช็ดมือก่อน หนูต้องหยิบทีละน้อยๆถ้าหนูหยิบเยอะมันจะเปื้อน มายายเช็ดนี่ให้ก่อน เช็ดมือก่อน
มันรักมากเลย
อืม มันอะไรนะ
มันเหนียวจังเลย
มันเหนียวสิมันเป็นน้ำตาลเลย
เนี่ย
พ่อบอกเมื่อเช้านี่ไงพ่อบอกว่าอย่ากินเยอะนะมันจะอ้วน
มันอ้วนทำไม
เออมันมันจะอ้วนเหมือนจ่ำไง ถ้าอ้วน
จะอ้วนมันจังเหรอ
จ้าหนูจะกินเยอะไหมล่ะทีนี้หนูอยากอ้วนไหมล่ะ ถ้าหนูกินกินแบบ หนูอย่ากินเยอะนะ
อืม
อ่ะหนูต้องกินแบบพอดีพอดีถ้าหนูอิ่มแล้วหนูก็เอามาเก็บกับยายนะ มันจะได้ไม่อ้วนเข้าใจไหมคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเช็ดปากก่อน เช็ดปากก่อน อุ้ยแรงไปเอ้ยมันพูดว่ามันแรงจังเจ็บนะ ถือไป โอเค อ้วนโอ้มากหลาย ใส่ไหมวางกินถ้าใส่มัน อันนี้ก็ไปซื้อมา ซื้อแล้วก็มาให้ยายกินเหมือนเดิม น้ำเข้าเลย ยายก็มีหน้าที่อ้วนเอาอ้วนเอา หลานก็เป็นคนซื้อ เขากินบ่เหมือนกับมันข่อยคือเก่า โอ้ย ตับบักคุ้งใส่บักกอกไหมแซ่บบักสัน กอกก็เอามาซะบ้าน แม่บ้านหยุดสองมือ มืออื่นเข้ามา มื้อนี้ก็ล้างถ้วยค่ะ แม่บ้านลาอยู่สองวัน เสียงคนลือ ถึงใส่ไว้กันนะ พอแรงทำอย่างเนาะพี่น้องเลย แรงกับหยังทางนี่แล้วแล้วเด้อ ตะเล่ต้มใส่หมู แซ่บแซ่บตัว แล้วเห็ดตอนย่านลูกบ่ทันลูกก็เลย บ่เปรี้ยแบบใด นอนคิดถึงเขา ยังกับว่าแล้วตำบักหุ่งหรอก ตำบักหุ่งซะมัน คือกินเขาวนี่แหละ ส่วงคักก็ได้กินตำบักหุ่ง เมื่อวานนางเอกก็สั่งมาสองครก กระถิมซื่อๆมันสั่งมาหลายแล้วมันบ่แซ่บหรอก ทั้งเค็มเมื่อวานนี่เค็มเค็ม กินก็บ่ได้ ตกตกตก ว้าวดาวหนึ่งร้อยดวงแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณจำเนียน ไม่หนาวเลยแต่ว่าลมดีมือเสาลมลม จ้า อะไรอยู่พี่ <laughs> โอเค โอเคมา คิดแตก คิดแตกคิดแตกเป็นวัดพี่น้องเอ้ย วัดหัวล้มเลย ขี้ก็ขี้เลยลูก ล้างก้น ล้างตูดนะลูก สุดละบอก ล้างตูดให้หน่อยมา ได้ค่ะ รอแป๊บนะคะ ได้ล้างครกก่อน ล้างยังกับบ่แล้วดอก อยู่ซ้ำนี่แหละแต่ว่า สิได้มาเห็นอีกรอบนึง ล้างก้นคนก่อน สิได้มาเก็บอีกรอบนึง